VCOM หรือชื่อเต็มคือเอ่อ Vincom Technology Public Company Limited นะคะเอ่อชื่อย่อในตลาดก็คือ VCOM ก็คือ VCOM เอ่อได้เรียนจริงๆพยายามตอกย้ำต้องขอบคุณน้องบอลเพราะว่าเอ่อในธุรกิจของ ไอ ที เนี่ยมีความหลากหลายแล้วก็หลายสเกลมากคือตั้งแต่เข้าตลาดมาสองปีกว่าเนี่ยเอ่อทุกครั้งที่มีโรดโชว์หรือมีสัมภาษณ์เราจะพยายามอธิบาย character ของ Vincom ให้นักลงทุนได้เข้าใจว่าเราเป็น distributor ประเภทที่เป็น Enterprise หรือว่าเป็น Turnkey Solution เพราะว่าธุรกิจ ไอ ที มันจะมีหลายสเกลนะคะคำว่า ไอ ที เนี่ยมีตั้งแต่ระดับ component เล็กๆจนถึงสเกลขนาดใหญ่ สิ่งที่ Vincom ถนัดเนาะสิ่งที่ Vincom ประสบความสำเร็จในตลอดระยะเวลาต้องบอกว่า สิบเก้าย่างยี่สิบพรุ่งนี้เป็นครบรอบ สิบเก้า ขึ้นที่ปี ยี่สิบ ของบริษัท VCOM นะคะพี่ทรงศรีก็ run มาตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่ปีที่หนึ่งเลยก็ เรียนให้ทราบว่าสิ่งที่โฟกัสมาเสมอคือการทำงานแบบที่เป็น Turnkey Solution ของตลาดไอ
ค่ะ
ที เอ่อไม่ได้ซื้อมาขายไปซื้อซื้อสิบบาทขายสิบสองบาทขายสิบเอ็ดบาทอันนั้นเป็นธุรกิจที่เป็น
อืม อืม
wholesale ของตลาด ไอ ทีทั่วไป
ค่ะ
จุดเด่นของ Vincom ก็คือการเป็น
ค่ะ
distributor หรือตัวแทนจำหน่ายสินค้าที่เป็น Enterprise ของ เอ่อเป็น world class เป็นสินค้าระดับสเกลขนาดใหญ่นะคะก็หลักๆก็จะเป็น Oracle ถ้าเกิดคนในตลาด ไอ ที จะทราบดีว่าเขาเป็นผู้นำหรือเป็น leader ทางด้าน เอ่อ ไอ ที แล้วก็อยู่ใน NASDAQ ก็ ต้องบอกว่าหุ้นของเขามีมูลค่าเป็น billion นะคะก็เยอะมากเพราะฉะนั้นอีก สามสี่ product ที่ตามมาก็เป็นเอ่อ security แล้วก็เป็น
ค่ะ
product ที่เป็น world class เหมือนกันก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของสินค้าที่เป็นเอ่อ enterprise solution มีตั้งแต่ระดับที่เป็น database เป็น hardware เป็น software แล้วก็เป็น turnkey อันนี้หลักๆแต่ถ้าเกิดนักลงทุนอยากสนใจในรายละเอียดก็เอ่อยินดีเพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะไม่พอเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องตัวเลขที่มีความเจริญเติบโตอันนี้น่าสนใจนะคะอันนี้ขอโปรยคร่าวๆในเรื่องของธุรกิจ
อืม ค่ะ ค่ะ
Vincom ก่อนขอบคุณค่ะ
อืมค่ะค่ะก่อนจะไปครึ่งปีหลังเอาครึ่งปีแรกก่อนภาพรวมค่ะพี่นิดครึ่งปีแรกของเราเนี่ยได้รับผลกระทบจากโควิดไหมแล้วก็ทิศทางครึ่งปีหลังต่อจากนี้เราวางเกมกลยุทธ์ยังไงบ้างคะ
เอ่อวันนี้เป็นวันปิดเอ่อปิดของไตรมาสสองหรือว่าครึ่งปีครึ่งปีแรกแล้วตัวเลขที่เห็นมาค่อนข้างจะชัดเจนใช่ตัวเลขที่เห็นมาชัดเจนแล้วล่ะค่ะว่าผ่านผ่านฉลุยเลยนะคะตัวเลขก็เอ่อเกินเกินเป้าเกินเป้าไปร้อยน่าจะมันร้อยกว่าเดี๋ยวรอตัวเลขจากทาง
ใช่ใช่วันสุดท้าย ค่ะ อืม
เอ่อทาง Finance กับทาง Audit Confirm อีกทีหนึ่งแล้วก็รอที่ส่งตลาดแต่ตัวเลขหน้าหน้า on hand ตอนนี้ที่เห็นเนี่ยเรา over ไปแล้วก็คือ achieve target ไปเรียบร้อยแล้วแสดงให้เห็นว่า
อืมค่ะ
โควิดไม่มีผลกระทบต่อตลาดไอที
ค่ะ
พี่รู้สึกว่าในในสินค้าไอทีในหลายๆในหลายๆ product หลายๆตัวด้วยกันก็ไม่น่าจะมีผลกระทบเท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆกลับกลายเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการที่
อืม ค่ะ
เปลี่ยนพฤติกรรมเป็น new normal หรือว่า เปลี่ยนพฤติกรรมอย่างอื่นที่ไปทำธุรกรรมทำธุรกิจหรือว่า work from home ก็ตาม ไอ ที จะมีส่วนร่วมตรงนี้เยอะ
อืมค่ะ
ที่เคยเรียนสัมภาษณ์ไปเมื่อครั้งที่แล้วก็ การเปลี่ยนพฤติกรรมแบบนี้แหละทำให้ ไอ ที เนี่ยมีมีโอกาสมี opportunity ในเรื่องของการลงทุนค่อนข้างเยอะณวันนี้ confirm แล้วค่ะ
ค่ะ
confirm แล้วว่าเราไม่มีผลกระทบจากทางด้านโควิดเลย จากไตรมาสที่หนึ่งที่สองรวมทั้ง
อืม ค่ะ
first half เนี่ย เราทะลุเป้าไป ถ้าดูก็เข้าน่าจะประมาณร้อยสิบ ร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะค่ะอืมในแง่ของครึ่งปีหลังล่ะคะเราจะลุกยังไงบ้างคะหลังจากที่แน่นอนว่าเราไม่ได้รับผลกระทบจากโควิดแน่ๆแล้ว
ค่ะก็เดินหน้าต่อในนโยบายเดิมก็คือโฟกัสทางด้านของเรื่องของตัว security ซึ่ง
อืม
เอ่อเป็นผลพลอยได้จาก โควิด สิบเก้า ที่ที่ทุกคนกำลังเจอ ส่วนที่โตใน คิว สาม กับ คิว สี่ ที่มี funnel มี pipe on hand เนี่ยก็จะเป็นงานประมูลของเอ่อทางด้าน ซี แอล เอ็ม ก็คือ Cambodia แล้วก็พม่า ซึ่งซึ่งมีศักยภาพในเรื่องของการลงทุนค่อนข้างสูงแล้วก็ข่าวดีกันหนึ่งก็คือเราคือเรากลัวว่าทางประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยจะมีผลกระทบในด้านโควิดและทำให้เอ่อ มันมีการเขาเรียกอะไรเป็นโดมิโนในกลุ่มตลาดอินโดไชน่าเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้มีผลกระทบเลยของเขาก็ดำเนินธุรกิจค่อนข้างปกติ
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็การติดเชื้อของเขาเขาก็
ค่ะ
control ได้ค่อนข้างดีจะสังเกตเห็นว่าข่าวพม่ากับ ข่าว Cambodia เนี่ยน้อยมาก เรื่องของเอ่อ
ค่ะ
quarantine ของเขาก็ค่อนข้างที่จะจะค่อนข้างสูงกว่าบ้านเราด้วยซ้ำ รู้สึกจะยี่สิบเอ็ดวันนะไม่ใช่สิบสี่วันก็ปรากฏว่าไม่มีผลกระทบเหมือนกันก็เลยทำให้ธุรกิจของพม่ากับ
ค่ะ
Cambodia เนี่ยมี funnel ที่โตขึ้นไปอีก สำหรับ คิว สาม กับ คิว สี่ มี pipe อยู่ในการประมูลทั้งไตรมาสที่สามที่สี่อยู่ที่ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยล้านบาท
อืม
โอ้ก็อันนี้ก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันค่ะ
ค่ะค่ะ อืมค่ะในส่วนของศักยภาพของเรานะคะในการรับงานในต่างประเทศเองแล้วก็งานสามร้อยถึงสี่ร้อยนี่ถือว่าเป็นงานใหญ่สำหรับของเราเลยหรือเปล่าคะ
เอ่อ funnel สเกลปกติของเราก็อยู่ประมาณอย่างนี้ฮะเป็นเอ่อหนึ่ง million สอง million ยู เอส ดอลลาร์งานประมูลก็อยู่ประมาณนี้แหละแต่ว่าส่วนที่เราทำเพิ่มตอนนี้บิวทีมอยู่ก็คือการให้บริการ
ค่ะ
เอ่อทางด้าน after sale service หรือว่าการดูแลหลังการขาย ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
เอ่อเรายังใช้ของ vendor หรือตัวบริษัทแม่เป็นตัว service ส่วนใหญ่แล้วก็ใช้ local ที่เขาได้รับ certify เป็นคนทำตอนนี้ วินคอมพม่ากับเขมรเนี่ยกำลังสร้างทีมสำหรับการให้บริการในส่วนนี้นั่นหมายความว่า เอ่อเปอร์เซ็นต์จากการขายบริการของตัว ไอ ที ทางฝั่ง ซี แอล เอ็ม จะโตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เพราะว่า base customer ที่เราขายอยู่ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วโตแบบก้าวกระโดด หลังจากที่หมด
ค่ะ
warranty เนี่ยหรือว่าเอ่อหลังจากที่ลูกค้าซื้อ service ไปเนี่ยเราจะมีทีม local ที่ให้บริการทางด้านนี้ ปีหน้าอาจจะเป็น กลยุทธ์หรือว่าเป็นแผนที่ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นว่าเราจะโตทางด้าน service ยังไง นอกเหนือจากการขายที่เรา drive ในเรื่องของเอ่อ solution ที่มีอยู่ on hand เพราะนั้นถ้า service โตแน่นอน
ค่ะ
จี พี หรือตัว bottom line ตัว เอ็น แพ ที เนี่ยจะค่อนข้างจะ aggressive มาก เพราะว่าขายบริการเอ่อจะกำไรดีกว่าขายของแน่นอน
อืม
อันนี้พยายามบิวทีมอยู่ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะ พี่นิดคะถามนิดนึงค่ะ ใน ในแง่ของตอนนี้ตัวที่ขายของกับให้บริการปัจจุบันเนี่ยสัดส่วนรายได้ของเราเป็นยังไงมาจากขายของเท่าไหร่มาจากบริการเท่าไหร่คะ
โอเค เอ่อ ratio ยังเป็นเอ่อที่เรียนในสามสิบห้าหกห้าแต่แต่ว่าตัว
อืม
base ตัวตั้งของตัวเลขเนี่ยมันยังมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆจากแต่ก่อนนี้พันกว่าล้านเดี๋ยวนี้เป็นสองพันกว่า เพราะฉะนั้นตัว
ค่ะ
base ของตัว service ที่เป็นสามสิบห้าเนี่ยจะเยอะขึ้น แต่ปีหน้าเราคิดว่าเราจะตั้งเป้าไอ้ตัว
อืม
service เนี่ยให้มันเพิ่มขึ้นเพราะจะไปขยายทางด้าน ซี แอล เอ็ม บ้าง คราวนี้เออมาถึงว่ามาจากใครบ้าง
อืมค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากวินคอมที่พยายามเอ่อเน้นทางด้านบริการให้มากขึ้นอันนี้แน่นอน อันที่สองคือทางด้านของ
ค่ะ
ไอ ซี เกับ B-Serve เขาก็มีการ ให้บริการในส่วนนี้ของเขามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็อัตราส่วนก็ไล่ไล่กันขึ้นมา
ค่ะ
ยิ่งถ้าสองบริษัทที่เป็นบริษัทลูกหรือบริษัทที่วินคอมถือหุ้นอยู่เนี่ยมีศักยภาพและโตขึ้นเนี่ยอาจจะดันให้ อัตราส่วนหรือ ratio จาก สามสิบห้า ขึ้นเป็นเป็น สี่สิบ หรือ สี่สิบ กว่าก็ได้ ยิ่งทำให้
ค่ะ
มีความ มั่นคงมีเสถียรภาพมี รายได้จากการให้บริการค่อนข้างที่จะแน่นอนมากกว่าการขาย
อืม
นะคะที่จะทำให้ตัว bottom line หรือว่าตัวเปอร์เซ็นต์ของ เอ็น แพ ที เนี่ย ดูดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือภาพในส่วนของต่างประเทศที่การบริการจะเติบโตสูงขึ้น ทีนี้ภาพในเมืองไทยล่ะคะพี่นิดเรามองครึ่งปีหลังเนี่ยในประเทศจะเป็นยังไงจะมีงานออกมาบ้างไหมเรากังวลหรือเปล่าหรือว่ายังไงคะพี่
เอ่อตลาดโดยรวมที่ว่าทุกคนคงได้รับผลกระทบนะจากเรื่องของการชะลอเรื่องของการลงทุน
ค่ะ
เอ่อลูกค้าในกลุ่มหลักๆที่เป็น State Enterprise อย่างเอ่อการบินไทยอย่างเงี้ยที่เคยเป็นลูกค้าหลักเราก็อาจจะรอลงไปบ้างอันนี้อันนี้ก็เป็นที่ว่ามันเป็นปกติของ เอ่อองค์กรใหญ่ๆที่เขาได้รับผลกระทบก็อาจจะชะลอการลงทุนบ้างแต่งานทางด้านการประมูลก็ยังมีอยู่ก็ยังมีอยู่สำหรับคนที่
ค่ะ
เอ่อเขามี roadmap หรือว่ามีการวางแผนสำหรับการลงทุนในระยะยาวสามปีห้าปีก็คงต้อง invest ต่อไป
ค่ะ
สเกลของการประมูลอาจจะลดลงบ้างตามเม็ดเงินที่ ก็ไม่ไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนแหละแต่ว่ามีการลดลง
อืม
อันนี้แน่นอนก็ผลกระทบกับของเมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ VCOM ไม่ได้โตอย่างที่คิดคือไม่ได้อย่างตามที่เป้าแต่ส่วนที่ที่ได้เนี่ยก็จะมาจาก ซี อาร์ เอ็ม อย่างที่เรียนให้ทราบแต่ว่าภาพโดยรวมของเราเราโตขึ้นค่ะเราโตขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะสเกลที่ก่อนหน้านี้เราเคยประมูลนี่มันมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะคะที่ผ่านมา
อีกอีกทีนะคะ
สเกลงานประมูลนะคะที่เราเข้าประมูลที่ผ่านมามันอยู่
อ๋อ
มูลค่างานนี้อยู่หลักประมาณเท่าไหร่อะค่ะ
เออเมื่อกี้ที่เรียนให้ทราบประมาณ สามสี่ร้อย ล้านจากตัวเลขที่เหลือประมาณพันก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อก็คือลดลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่แต่อันนี้เป็นเป็นเป็น funnel หรือเป็น pipe ณวันนี้ที่เราคุยกัน
ค่ะ
เอ่อมันมีที่มันมีที่มาที่ไปของโครงการซึ่งเราทำเราทำพื้นฐานหรือว่าเราทำโครงไว้แล้วระหว่างทางในในอีกหกเดือนข้างหน้ามันคงมีมาเรื่อยๆนั่นแหละ
ค่ะ
หลังจากที่ที่มีเอ่อมีการ
ค่ะ
เอ่อเห็นภาพชัดในเรื่องของเอ่อสามารถที่จะ control เรื่อง เอ่อไวรัสตัวนี้ได้มากน้อยแค่ไหนอาจจะมีวัคซีนมีอะไรขึ้นมาที่ว่ามันจะน่าเทรนด์มันน่าจะดีขึ้นนะ น่าจะดีขึ้นหลังจากที่เห็นแท่งเทียนคิดว่าเออ
ค่ะค่ะ
มันมันปลอดภัยมากขึ้นอาจจะมีการลงทุนเพิ่มค่ะ
ค่ะ อืมค่ะค่ะทีนี้ภาพรวมทั้งปีล่ะคะพี่นิดผ่านมาวันเนี้ยวันสุดท้ายของครึ่งปีแรกละทีนี้ทั้งปีเรามองการเติบโตเป็นยังไงเราจะมีการปรับเป้าหรือไม่อย่างไรคะพี่
ยังยืนยันที่เป้าหมายเดิมสองศูนย์หนึ่งสี่ถ้าพี่จำไม่ผิด สองพัน กว่าล้าน สองพัน นิดๆนะคะตัวเลขก็
ค่ะค่ะ
เอ่อพยายามที่จะทำให้ถึงเป้าตามที่เราเราคอมมิตกับนักลงทุนไว้ ซึ่งในภาพตอนนี้ก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูง
ค่ะ
เพราะว่า funnel อยู่ที่มีค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างจะจะแข็งแรงพอสมควรคือในส่วนของปีนี้ปีนี้พี่ว่าพี่เอ่อ
อืม ค่ะ
เขาเรียกอะไรพี่พี่ค่อนข้าง ใจชื้นแล้วว่าเออมันมันมันไม่มีผล มากเหมือนกับธุรกิจอื่นๆอันนี้เป็นสิ่งที่ดีใจเพราะว่าเราตั้งเป้าทุกปีเนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ
เราโตแบบก้าวกระโดดอยู่แล้วอย่างปีสองศูนย์เนี่ยเราเทียบกับปีหนึ่งเก้าเนี่ยเราตั้งเป้าโตสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าได้ทำเป้าเราก็ถือว่าเราเรา
ค่ะ
over กว่าปีปีหนึ่งเก้าค่อนข้างมากอันนี้โฟกัสตัวเลขทำให้ถึงไม่ได้ทำให้ถึงไม่ได้ส่วนปีหน้าเรื่องนโยบายอันนี้เดี๋ยวต้องขออนุมัติบอร์ดแล้วก็
ค่ะค่ะ
เอ่อเคลียร์เรื่อง direction กันอีกทีหนึ่งแต่คิดว่าคงมาถูกทาง ยังดำเนินหน้าต่อไปเรื่อยๆนะคะถ้าดูจาก
อืมค่ะ
performance ใน คิว หนึ่ง คิว สอง เนี่ยเอ่อเรียนให้นักลงทุนดูได้เลยว่าตัวเลขเราค่อนข้างมีมีมีเสถียรภาพมันไม่ได้ drop ลงหรือว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด ค่ะ
ค่ะค่ะ สุดท้ายค่ะอยากให้นิดฝากอะไรถึงนักลงทุนผู้ถือหุ้นหรือว่านักลงทุนที่สนใจอยากจะเข้ามาลงทุนหุ้นของเราหรือว่าอยากรู้จักเรามากขึ้นค่ะพี่นิด
ค่ะเอ่อสำหรับนักลงทุนนะคะเรียนให้ทราบคืออย่างนี้ในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์มาจะเห็นว่ามีวอลลุ่มค่อนข้างสูงมาก ในเรื่องของการเทรดรายวันแล้วก็มีบางวันที่ลงไปต่ำด้วยก็คือจะวันศุกร์ที่แล้วที่ ลงไปค่อนข้างเยอะจริงๆต้องเรียนว่าโดยระยะสำคัญของ
ค่ะ
performance ของบริษัทโดยรวมเนี่ยยังปกติอยู่ทุกประการเลยนะคะอย่างที่คุณศรีได้เรียนให้ทราบใน
ค่ะ
Opp Day เอ่อค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะในธุรกิจที่ที่ทำ ตัวเลขยังโอเคอยู่ทั้ง คิว หนึ่ง คิว สอง และไตรมาสหนึ่งตอนต้นจังหวะ first half เราก็ยังค่อนข้างแข็งแรง
ค่ะ
คิว สาม คิว สี่ ก็ยังไปต่อได้ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นเอ่อราคาในในในกระดานหุ้นหรือว่าในตลาดทุนก็เรียนนักลงทุนว่าให้พิจารณาการลงทุนที่เป็นระยะยาว เราเราไม่ใช่หุ้น day trade นะคะเดี๋ยวจะที่เป็นวันๆหรือว่า เอ่อ สวิงสวายมากมายขึ้นลงเร็วลงเร็วดูระยะยาวค่ะเพราะว่าเงินปันผลเราค่อนข้างสะท้อนได้ค่อนข้างดีปีที่แล้วก็
ค่ะ
ศูนย์จุดหนึ่งหก เอ่อ บาทนะ ศูนย์จุดหนึ่งหก บาทต่อหุ้นต้องถือว่ายิวก็ก็ดี พี อี เราก็ต่ำเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะลงทุนในระยะยาวก็ลองให้ศึกษาดูตรงนี้ให้ลึกๆแล้วก็ดู performance ย้อนหลังได้เพราะว่าสิบกว่าปีที่ผ่านมามันกำไรมาตลอดปีนี้ก็ยังอยู่ใน status ที่ค่อนข้างดีดูระยะยาวค่ะอย่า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 ดูระยะสั้นเป็นหุ้นที่มีปันผลค่อนข้างดีถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่ง
อืมค่ะ ค่ะ <chuckles>
ก็ก็ฝากนักลงทุนด้วยหากมีอะไรสงสัยก็เข้าไปที่เว็บไซต์
ค่ะ
เอ่อ wincom dot co dot th นะคะแล้วก็ส่งคำตอบ มาเอ้ส่งคำถามมาส่งเสียตอบด้วยตัวเองเกือบทุกครั้งนะคะเพราะนั้นใครมีอะไรที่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 เป็นคำถามก็ยินดีให้ความเอ่อกระจ่างในเรื่องของการลงทุนเป็นเป็นหุ้นที่ยั่งยืนจริงๆตัวหนึ่งแล้วกันค่ะค่ะ
อืมค่ะ อืม